เสื้อหมายเลข 10 ในโลกฟุตบอลมันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือภาระผู้นำหัวใจและจิตวิญญาณของทีม ที่บาร์เซโลนาหมายเลขนี้เคยเป็นของริวันโด และเคยเป็นของโรนัลดินโญ่ผู้เป็นตำนาน และมันเคยเป็นของลีโอเนลเมสซี่ชายผู้ที่ไม่เพียงใส่เบอร์ 10 แต่คือคนที่ทำให้เบอร์ 10 ที่บาร์ซ่านั้นศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะตกทอดสั้นๆ สู่อันซูฟาติ แล้วว่างลงอีกครั้ง จนกระทั่งลามีน ยามาลดาวดวงใหม่จากลามาเซียได้ก้าวขึ้นมา ตอนนี้เขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่ง แต่เป็นคนที่ทีมต้องพึ่งในเกมรุกฤดูกาล 2023-2024 เขาคือตัวจริงให้บาร์ซ่า ลงเล่นเกมใหญ่ยิงประตูประวัติศาสตร์ กลายเป็นผู้ทำประตูที่อายุน้อยที่สุดในลาลิก้าและเอลกลาซิโก ปี 2024-2025 เขาไม่ใช่เด็กอีกต่อไป เขาคือปีกขวาที่สร้างโอกาสให้ทีมมากที่สุด จ่ายบอลมากที่สุดในลาลิก้า เรตติ้งสูงสุด เลี้ยงผ่านแนวรับเหมือนกับปอกกล้วย และที่สำคัญเขาใจนิ่งเกินเด็ก วันนี้หมายเลข 10กำลังจะถูกส่งต่อให้เขา มันไม่ใช่แค่หมายเลข มันคือประกาศของสโมสรว่า นี่แหละคือศูนย์กลางของโปรเจกต์ใหม่ ต่อจากเมสซี่ ต่อจากความฝันของคนทั้งเมือง นี่ไม่ใช่การส่งมอบหมายเลข แต่มันคือการตั้งศรัทธาไว้กับเด็กอายุ 17 ที่ทั้งคัมป์นูจะฝากความหวังไว้ที่เท้าซ้ายของเขา นี่คือทายาทหมายเลข 10 ที่บาร์ซ่าไม่ได้มองว่าเขาแค่พร้อม แต่เชื่อว่าเขาเกิดมาเพื่อมัน และเพื่อนๆเลยครับ คิดว่าลามีน ยามาลเหมาะสมกับเบอร์นี้มากแค่ไหน